จำไม่ได้ฟัง
เอาไหม
เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน เสียงบ่ได้ ลักษณะหน้าตามันเป็นจังไดปอบักที่ยิงมึงหั่นแม่นบ่
แม่นบ่ภาษา เอา3 2 1
ลักษณะหน้าตามันเป็นจังไดเป่า บักที่มันยิงมึงหั่น
เออ กั้นใจนำบักคัก
โอ้ กั้นใจเกือบบ่รอดครับ
แห่งห่าง
พ่อใหญ่สา
แห่งห่างไม่มาโดนแล้ว
คันสมมุติว่ามีมีตติ้งหมอทำคำพากย์หมอทำเขียวหรือหมอทำบทเพลงนี่เขาเตียจังได
ก็ดีมากเลย
บ่ต้องจ้างเพิ่นบ่
มาผู้เดียวแล้วเลย
ลักษณะหน้าตามันเป็นจังไดเป่าบักที่มันยิงมึง
แต่ก็เชื่อมจิตเล่นบ่
ซุมนี่มันเป็นมือเลยตัวพี่
เชื่อมจิตผาเข้ามาพันหัวทันที
มันมาบอกว่ามือเลยเนาะ แล้วมันเป็นไทบ้านใดบ้านนี่มึงรู้จักจะบอก
แล้วมันเป็นไทบ้านใดบ้านนี่มึงรู้จักอยู่บ่
แล้วมันเป็นไทบ้านใดบัดนี้มึงหูจักอยู่บ่
เอาไหมเอาไหม
หืม
เดี๋ยวว่า
มุ่งจังเลยเด้อ
แนวมือเลยเนาะ
แล้วมันเป็นไทบ้านใดบัดนี้มึงหูจักอยู่บ่
สิแม่นไทบ้านโศกขามันล่ะพี่ไตเลยแหมแม่นอีหลีนี่บ่เออห่วยมันก็สิโพดเถอะวะ
แม่นอีหลีนี่บ่
แม่นอีหลีนี่บ่
ห่วยมันคือสิโพดเถอะวะ
ห่วยมันก็สิโพดแท้วะ
เยี่ยว โอ้ยคัดซะ
บรรยากาศครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ
โอ้ยบ่ได้แต่งหน้าค่ะพ่อใหญ่สา
บ่ต้องแต่งหน้ายากเลยครับสำหรับสาวกุหลาบ
พ่อใหญ่สาบ่เคยใส่ฟิลเตอร์ให้เลย
เขาใช้หน้าสดแล้ว
อีหลีเลยก็ว่า
บ่ใส่ให้จังได้ฟิวสเตอร์เต็มที่เลย
ใส่เอง
อันฟิวอันแบบอันย้อนยุคกันบ่
ว่าเกินไป
ไตเลยแหม
แม่นอีหลีนี่บ่
เออ
หัวกะไข่หัวกะเศร้า
ไข่หัวกระเซ้าครับ
ไข้หวัดค่ะหัวกะเศร้าค่ะ ว่าที่นี่หันนอนแล้วว่าที่นี่หัน
แบบว่าอย่ามาปล่อยใส่กันเด้อช่วงนี้เด้อ
อัน ยังมีขี้มูกอยู่นอนแล้วว่าที่นี่หันตื่นขึ้นมาแล้วผมมันพันกันก็เลยตัดถิ่มเลย
ว้าย ห่วย
ห่วย
คือสิเฮ็ดง่ายแท้
มันคือสิโพดแท้วะ
ผิดใจแล้วยกปืนก็มายิงรถว่าติ
ผิดใจแล้วยกปืนขึ้นมายิงโลดว่าติ
ผิดใจแล้วยกปืนขึ้นมายิงโลดว่าติ
ไม่ได้ถ่ายเป็นนาน
ผิดใจแล้วยกปืนขึ้นมายิงโลดว่าติ
แม่นอีหลีแล้วมึงเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้หวยใส่ขึ้นแล้วข่อยก็ได้
แล้วมึงเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
แล้วมึงเฮ็ดจังไดบัดนี้
แล้วมึงเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
แล้วมึงเฮ็ดจังไดบัดนี้
บางท่านก็ไหวอยู่แต่ว่าก็ได้อยู่ดอก
กล้องเขา ติด
ซีน
แดง
ซีนสัมภาษณ์ครับ
แล้วมึงเฮ็ดจังไดบัดนี้
หวยใส่ขึ้นแล้วข่อยก็ได้ซุมนึงก็แล่นหูลูกไปพุ่น บางทีก็ปีนลงข้างขอนไม้พุ่นเนาะเห็นไหนมึงจะเอากระเป๋าบ่บัก ฮะมึงฮู้จักกูหน่อยไปตัวมึงว่ากูเป็นไผเอาแล้วมึงถึงยิงได้จังได๋ซั่น
เอ้าแล้วมึงถึงยิงได้จังไดสั่น
เอ้า แล้วมึงถึงยิงได้จังไดสั่น
ได้
โอ้
มาเป็นยวงเลย
เอาแล้วมึงถึงยิงได้จังไดสั่น
เราบอกว่าเรายังเอาอยู่อยู่
แม่นบ่
บ่ทัน
มาด้วยข้าวลอดช่อง
บ่ทันเมาบ่ทันละได้ที่ปานใด ค่ะไอเอ็น
แม่นบ่กูล่ะ
กำลังประคองสติ
บรรยากาศชายเอ็นเข้าภาคครับ
โอ้ย กูคือทายเจ้าของยาก
เอาแล้วมึงถึงยิงได้จังไดสั่น
ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
หอยบักกะย่างขึ้นมาพี่แล้วมาลอยหลังข่อย
อันนี้ซีซั่นที่ 4บ่แม่นตอนที่16แล้วบ่นี่
16 ค่ะ
17 บ่
โอ้16เด้นี่พี่น้อง
เอา
บ่ธรรมดาเด้ชายเอ็น
ไปสา
ชายเอ็นบ่ธรรมดาครับ
ไอเอ็นหายไปประมาณ
หายไปประมาณ
5-6 สัปดาห์
ลุยงานอย่างเดียวได้ช่วงหายไป ลงทงลงทาอย่างเดียว
มันเรียนบักร้อยซื่อๆดอก
นี่ที่พบเจอได้ทั่วไปตามทงนา
สิ
แม่น
หมองขางกันแท้นะ
พบใด น้ำเถียงหน้า
เออเราแบบไปครัวไปยังยังสินะ
บ่เฮ็ด บางอย่างนี่เฮ็ดไอ้เกี่ยวกับงานเกษตรตำบลนี่นะ
โอ้
ย่างเขาบ่ได้กินข่อยปาดมันก็ใจแล้ววะสุดยอดอีหลีเว้ย
งานเกษตรตำบลเนี่ยงานอีหยังงานเกษตรตำบล
ตำบลใดเขาเจ้าจ้างไปดำนาก็ไปเบิด
ว้าย
บ่มีดอกบัดได้เงิน
โอ
ไอ้เอ็นเราบ่ค่อยว่างตัวเดือนลงยานี่เราก็เลยบ่มีซีนเพราะว่าเรา
บ่ น่าน
อยากน้ำไห้น้ำหน้ามันเป็นไห้หน้าเจ้าของเนี่ยไห้หน้าผู้อื่น
เป็นยัง โอ
แม่นนาผู้อื่น
้ ย อยากน้ำให้หน้าผู้อื่น
แม่น
ข่อยปาดมันก็ใจแล้ววะสุดยอดอีหลีเว้ย
ป๊าดมึงคือใจเถอะวะ
ปาดมึงคือใจเถอะวะ
สุดยอดอีหลียกโปเนาะ
สุดยอดอีหลีมึงนี่
มียกโป้พร้อม
สั่งจังใดได้จังสั่นเด้
ตื่นไม่ได้ผู้ใดเว้าด่วนแก
ฝากติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องเอาไม้ไปนอน
สำหรับ ชายเอ็น
มันจักคืนนึง
คนหลงทางแห่งดอนแคน
ครับพี่น้องครับสบายดีครับอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง
ครับ ฝากติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็มีอัลบั้มลงครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นออกหลายอัลบั้มแล้วเด้
อัลบั้มรูป อัลบั้มรูปบ่
บ่อัลบั้มเพลง
บ่
เห็นเพิ่นลงหลายอัลบั้มแล้วเด้
เออเก็บไว้หลายแผ่นอยู่
โอ้เพลง
ครับ เทปตอนนี้มันเทปกับกองพะเนยอยู่ทั้งตู้เย็นมาแล้วมันเทปไปแล้ว
สมัยใด
สุดยอดอีหลีมึงนี่
สมัยนี้แหละ
เออ
เออ
เออ สัมปทานมันก็คือสัมปทานเนาะ
เอา คนหนึ่งไม่ปิดหนาวคนหนึ่งเลยคืนเลย คนดังนั่งเครียด
คนดังนั่งเคลียร์ครับ
รายการคนดังนั่งเครียด
โอ้ยบักเนามึงเอ้ยสัมปทานมันก็คือสัมปทานเนาะ
คันบ่ฮู้จักสิเว้าเฮ็ดหยังข่อยก็ว่าจังซั่นแหล้ว
คันว่าหูเหรอคันว่าหูก็จักสิบอกเฮ็ดหยัง
คันบ่ฮู้ก็จักสิเว้าเฮ็ดหยังานเนาะคันบ่ฮู้ก็จักสิเว้าเฮ็ดหยัง
ข่อยก็ว่าจังซั่นแล้วข่อยก็บอกกับมันดีอยู่ได้ล่ะไอ้เอ็นมันหังบ่ฟัง เดี๋ยวให้บักแก้วไปบอกกับพ่อแหวงเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิพากันเอาจังได
เดี๋ยวให้บักแก้วไปบอกกับพ่อแบงมึงก่อนว่าเขาสิพากันเอาจังได
เดี๋ยวให้บักแก้วไปเว้ากับพ่อแหวงเบิ่งก่อน อิหยังต่อ
ว่าเพิ่นสิพากันเอาจังได
ว่าเพิ่นสิพา
บ่ได้ฉากนี้ไป
ว่าเพิ่นสิพากันเอาจังใดหั่น
ว่าเพิ่นสิพากันเอาจังใดหั่น
ผ้าเกือบแตกเนาะ
สร้างคนมาดีกล่องใส่กันนี่แหละมันจะมันเป็นก็เคือนอยู่เลย
ใจเย็นๆบ่ได้ถ่ายอะไรได้ล่ะ
มันเย็นบ่ได้ดอกเพราะว่าเป่านั่งเป่าอยู่พุ่น ไว้ใจบ่ได้กินโป่งมันยังนี่ต่อ
นั่นแหละ เย้ว
เขาเกียบกุ้งอยู่เบิดก่อน
โอ้เป็นห่วงเขาเก็บกุ้งว่าซั่นเถอะ
ตัว
แม่นบ่แม่นเป็นห่วงบักเก็บกุ้งอีหลีบ่
เดี๋ยวให้บักแก้วไปเว้ากับพ่อแหวงเบิดก่อนว่าเพิ่นสิพากันเอาจังใดหั่น
ลุงเอา
เอาแล้วแล้วใจเย็น
อีหลีบ่
เอาแล้ว
แก้ว
โอ
มาไว้ไงคำพา
้
เอาปอมาก่อน
เป่า
แล้วอีหลีเว้ย ครับชายเอ็นผ่านไป
ครับผม
ต่อไปเป็นชายเป่าได้พี่น้อง
ใช่ปอค่ะ
ให้เป่ามา
ใช่ปอมา